สวัสดีจ้า เลิกงานมาก็เฮ็ดยำปลาแซลมอนกินจ้า มื้อนี้รถบัสก็มาสายอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มาเฮ็ดนี่จ้า มาฮอดบ้านก็มาเฮ็ดยำปลาแซลมอนกินนะคะ เบิ่งบักพริกพูนๆ เลยจ้ะ โอ้ บ่เห็นแซลมอนว่าเตเบิ่งแหน่ มันคลุกอยู่ข้างในนี่จ้า ใส่ละนี่เด้ โอ้ย นี่เด้ ปลาแซลมอนนี่เด้ เห็นบ่ มันคลุกอยู่ข้างในเพรีย อ๋อ เห็นบ่ คือว่าเห็น คือบ่เห็นปลาแซลมอนว่าเต มันทับถมกันอยู่นี่เบิด เห็นแล้วก็อยากกิน อยากกินก็มาจ้า มากินนำกันเด้อ ยำปลาแซลมอน จักสิแซ่บบ่แซ่บบุ ยังบ่ทันได้ซิมอยู่ มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ เลิกงานมาเมื่อยๆ นี่ล่ะ แซ่บเลยจ้า ยำปลาแซลมอนนะคะ แซ่บคือเก่า กินแล้วก็แซ่บ สวัสดีจ้า มาเด้อกินยำปลาแซลมอนนี่ เบิ่ง นี่ ยำปลาแซลมอนยั่วๆ นะจ๊ะ เป็นจั่งใดบ่ฮู้ เป็นจั่งใดบ่ฮู้จ้ะ รู้สึกว่า จะมีข้าวโพดเยอะเกินไปนะคะ ใส่ข้าวโพดเยอะเกิน มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งจับตะเกียบ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ บ่มีกล้อง บ่มีมือ ขาตั้งกล้องพี่น้อง ขออนุญาตกินก่อนนะคะ หิวมากเลย เลิกงานมาเหนื่อยๆ หิวหิว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องจีจังคนสวย Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย